พรีเมียร์ลีกอังกฤษในคู่ดึกนะครับช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมนะครับ ความพร้อมทั้งสองทีมไปดูกันเลยนะครับเริ่มต้นที่แมนยูไนเต็ดหน่อยครับเกมนี้เกมสำคัญทีเดียวนะครับพวกเขาเองจำเป็นต้องเก็บสามคะแนนถ้าได้สามคะแนนเนี่ยก็จะแซงเวสต์แฮม ขยับอันดับขึ้นไปอยู่เหนือเวสต์แฮมเลยเพราะว่าแต้มเนี่ยต่างกันอยู่แค่สองคะแนนนะครับถึงแม้อันดับจะห่างกันสามอันดับก็ตาม ยูไนเต็ดไม่มีลุคชอแน่ๆแหละครับมีอาการบาดเจ็บปอป็อกบารอนวานบิซาก้าเองก็ยังคงมีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนที่ต้องรอเช็คความพร้อมก็มีทั้งวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับแล้วก็จาดอนซานโชรวมถึงเอริสันคาวานี่แล้วก็เจสซี่ลินการ์ดฮีโร่จากเกม ในลีกนัดที่แล้วที่เจอกับเวสต์แฮมด้วยนะครับ ส่วนทางฝั่งของเวสต์แฮมนะครับไม่มีออกบอนน่ากองหลังตัวเก่งที่มีอาการบาดเจ็บแถมไม่ต้องเช็คฟิตคริสซูมาอีกนะครับมาร์คโนเบิลเองก็มีการบาดเจ็บแต่ว่าก็ไม่ใช่ผู้เล่นสำคัญอะไรนะครับตัวหลักๆอย่างจารอดโบเวนแล้วก็มิเคลอันโตนิโอนั้นอยู่กันครบเลยนะครับรวมถึงดิแคนไรท์ด้วย คู่นี้เจอกันมาในซีซั่น นี้นะครับช่วงต้นซีซั่นก็เป็นยูไนเต็ดที่ชนะได้สองต่อหนึ่งนะครับใครยังจำกันได้ก็คือประตูชัยของเจสซี่ลินการ์ดที่ยิงในช่วงท้ายเกมเลยครับสุดสวยเลยให้ยูไนเต็ดนั้นบุกไปชนะที่บ้านของเวสต์แฮมแต่ว่าเจอกันหนล่าสุดนั้นเวสต์แฮมบุกมาชนะได้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับในเกมคาราบาวคัพหนึ่งต่อศูนย์นะครับประตูจากมานูเอลลานซินนี่ ส่วนเจอกันในซีซั่นที่แล้วนะเป็นแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับเครกดอสันทำเข้าประตูตัวเอง ดูความน่าจะเป็นของเกมกันหน่อยนะครับผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่เจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดนั้นก็เรียกความเก่งกลับมาได้ในเกมนัดล่าสุดนะครับชนะเบรนท์ฟอร์ดสามต่อหนึ่ง มีข่าวข่าวเรื่องของโรนัลโดที่อาจจะผิดใจกับราล์ฟ รังนิกแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้โรนัลโดเองน่าจะได้รับการซื้อใจจากรังนิกด้วยการให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะครับ ขณะที่เวสต์แฮมเองมีเกมนัดล่าสุดนะครับที่พวกเขาสะดุดแพ้ลีดแบบพลิกล็อกเลยนะครับ สองประตูต่อสามแต่เป็นเกมที่แลกกันสนุกเลยแต่ว่าก่อนหน้านี้ในลีกเนี่ยเวสต์แฮมชนะมารวดสามนัดนะครับก่อนจะมาสะดุดกับเกมเวสต์แฮม จับตาดูยารอดโบเว่นให้ดีนะครับสองเกมล่าสุดที่เขาเจอกับลีดในเกมที่แพ้ไป สองสาม แล้วก็ เกมที่ชนะนอริชไปสองต่อศูนย์ ยารอดโบเว่นสองเกมที่ผ่านมานั้นยิงสองประตูใส่นอริชยิงหนึ่งประตูใส่ลีดโอกาสยิงแต่ละนัดเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าครั้งนะครับนี่คือผู้เล่นที่แมนยูไนเต็ดต้องระวังไว้ให้ดีนะครับ ไปดูทายสกอร์กันหน่อยนะครับทายสกอร์ดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับเช่นเดิมครับเรามีห้ากูรูมาให้คาดการณ์สกอร์กันนะครับพี่โทนโทนคุงครับบอกว่าเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ กัปตันกบบอกว่า ยูไนเต็ดจะชนะ สองศูนย์ ครับพี่จุนเพนกวินกับมาสเตอร์เคนั้นมองว่าคู่นี้ยูไนเต็ดจะชนะไปสองต่อหนึ่ง ผมก็มองคล้ายๆกันนะครับ คิดว่ายูไนเต็ดนั้นชนะได้ละครับแล้วก็คิดว่าชนะแค่หนึ่งต่อศูนย์เท่านั้น น่าจะเป็นเกมที่อึดอัดพอสมควรสำหรับทั้งคู่นะครับ และยูไนเต็ดเองก็น่าจะเฉือนเอาชนะไปได้ แต่ไม่น่าจะใช่เกมที่ประเภทเปิดแลกกันแบบเอาเป็นเอาตายผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณ suzuki ไว้ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนคลิปจากทศเวลาทุกคลิปเลยนะครับ อี พี นี้ลาไปแล้วครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ